สวัสดีครับแฟนแมตมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ณประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก เริ่มแข่งขันบ่าย สองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อย เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นการพบกันระหว่างสิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูล จะพบกับแสงศักดาแสงทองค้าแก๊ส ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ครับเป็นทางฝั่งซูเปอร์บอสกระเป๋าริงกี้จะพบกับเอาผาดรถสวยจ่าเจด ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เป็นทางฝั่งพรายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายจะพบกับบิ๊กบอสสอสศรีวัฒน์หรือสิทธิเอราวัณ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างเฟสเอราวัณจะพบกับดาบดำปตททองทวีนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านสิงห์พยัคฆ์กันก่อนครับ สิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูลนะครับนักชกวัยยี่สิบปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร มวยจากอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับผลงานฟอร์มหลังของสิงห์พยัคฆ์นะครับมีชนะน็อกอยู่ที่สามนะครับทองอรุณสอศรีสวัสดิ์ที่เวทีมวยเพชรบัญชานะครับเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์เมื่อกรกฎาคมหกแปด และก็หลังสุดนี้เข้ามาเมืองกรุงครับมาชนะน็อกที่สี่โชคทวีวีรนาถยิมครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นแสงศักดาแสงทองค้าแก๊สนะครับหรือเจ้าทองใสนะครับนักชกดาวโรจน์จากสปป.ลาวนะครับรายนี้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผลงานฟอร์มหลังของแสงศักดาหรือทองใสนะครับมีแพ้คะแนนให้กับมนพรักษ์สิทธิเพชรฉลูกันนะครับที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับสอนนารายณ์สบริสุทธิ์ที่ราชดำเนินเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังของแสงศักดานี่ก็ดูจะสุดสะดุดนะครับผลงานฟอร์มส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่ ในช่วงที่สองนะครับ ของ วันอาทิตย์นะครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ สิงห์พยัคฆ์รายนี้เป็นมวยเตะขวาต่อยขวานะครับเดินได้ถอยเป็นหมัดศอกอันตรายครับระยะหลังผลงานฟอร์มก็ดูว่าจะสดแรงขึ้นมานะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่เกียรติเพชรส่วนคู่ชกทางด้านแสงศักดาหรือทองใสรายนี้ก็เป็นประเภทตุ๊บตับครับเตะต่อยอาวุธแรงกล้าแรกกล้าชนนะครับหมัดอันตรายครับต้นๆนี้ก็ดูลุ้นได้นะครับแต่ถ้ากดไม่หล่นไปปลายก็มียุบมีย่นแล้วดูว่าวงในนี่เหมือนจะไม่ชอบเข่าเท่าไหร่นะครับแสงศักดานี่ก็เก็บตัวอยู่ที่แสงทองค้าแก๊สนะครับช่วงหลังฟอร์มสะดุดครับแสงศักดาก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับ คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กัน คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบหลังฝั่งทางด้านมวยฟอร์มสดอย่างสิงห์พยัคฆ์นะครับวงนอกนี่วัดดวงครับหนักแรงทั้งคู่ใครดีใครอยู่เลยครับแต่ถ้าไม่มีใครล่วงหล่นเนี่ยเกมยาวๆดูว่าสิงห์พยัคฆ์จังหวะลูกรับผ่อนหนักผ่อนเบาเนี่ยมองว่าจะทำได้เนียบกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกออกชอบที่เจ้าสิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูลมองว่าชนะแสงศักดาแสงทองค้าแก๊สนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นมวยเวทเล็กๆพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านซูเปอร์บอสกันก่อนครับ ซูเปอร์บอสสิงห์คองรานนะครับหรือเจ้าบิ๊กบอสสิงห์คองรานหรือเจ้าซูบอสกระเป๋าริงกี้ นะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมวยจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านซูเปอร์บอสนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรไซทองสอทิชพันธ์นะครับที่อ้อมน้อยจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเอาผาดรถสวยจ่าเจ็ดที่ตะวันนาและก็หลังสุดมาแพ้คะแนนให้กับเพชรอาวุธกิ๊กพระรามเจ็ดที่อ้อมน้อยเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเอาผาดรถสวยจ่าเจ็ดนะครับหรือเพชรดำสิทธิ์แสนเชิงนะครับนักชกวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเอาผาดครับรายนี้มีชนะคะแนนซูเปอร์บอสกระเป๋าริงกี้ที่ตะวันนานะครับจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ช่องเจ็ดและก็หลังสุดมาแพ้คะแนนให้กับเพชรชัยโยใต้เพชรบุรีที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมาดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้เวทพิกัดร้อยปอนด์ครับเป็นมวยเวทเล็กๆชุดดาวรุ่งต้นกล้าพันธุ์ดีอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับในส่วนของ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับซูบอสนี่ก็เป็นมวยขวานะครับดูคล่องแคล่วนะครับเตะนำต่อยตามเข้าออกเร็วเป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆนะครับอาวุธมวยดูดีครับแต่สถิติเนี่ยจะ เคยแพ้ให้กับคู่ชกอย่างเอาผาดมานะครับส่วนคู่ต่อสู้ก็เป็นเอาผาดครับเป็นคู่ปรับของเจ้าซูบอสเนี่ยครับคือจากข้อมูลและสถิตินี่ก็เคยชนะมาครับเอาผาดรายนี้เป็นมวยที่คล่องแคล่วดักเตะดักต่อย นอกได้ในดีครับอาวุธมวยดูครบเครื่องแต่เวลาเอาผาดโดนโต้โดนอัดหนักๆนี่ก็มีชะงักแล้วก็มีหยุดคิดเหมือนกันนะครับคู่นี้ครับซูบอลนี่เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติเพชรส่วนผู้ชกทางด้านเอาผาดนี่เก็บตัวฟิตซ้อมที่รถสวยจ่าเจดนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันคู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดนะครับไปแพ้ชนะกันมาที่เวทีมวยตะวันนาไฟนั้นเป็นทางฝั่งทางด้านเอาผาดเป็นฝ่ายเคยชนะมานะครับไฟนี้กลับมาแก้มือร้างตากันอีกครั้ง คู่นี้ครับเมื่อเป็นที่กันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเอาผาดนะครับมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนรายนี้นอกได้ในดีมีโต้มีเถียงตลอดวงนอกเอาผ่านนี่ฝีมือได้คอยเก็บกันครับเตะตั้งขวางคาส่วนวงในเอาผ่านก็มีจับมีล็อกมีขวางนะครับเสียบแล้วแช่เสียบแล้วคานะครับมีเด้งมียัดมีกระทุ้งครับเพลงเข่าของเอาผาดไฟนี้ขยันโต้ขยันเถียงเข้าไว้เบียดไปเบียดมาเองที่คัดทีเนี่ยมองว่าจะดูเก่าเกมกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับชอบที่เอาผาดรถสวยจ่าเจ็ดดูว่าชนะเจ้าซูเปอร์บอสกระเป๋าริงกี้นะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านพลายพยัคฆ์กันก่อนครับพลายพยัคฆ์ทอตอประพานารายนะครับนักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผลงานฟอร์มหลังของพลายพยัคฆ์ครับผลงานฟอร์มหลังก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ที่ช่องเจ็ดนะครับในมวยรอบปูนเสือนะครับฟอร์มมีชนะคะแนนแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวจากนั้นมาแพ้น็อกที่สามให้กับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับก้องสนั่นสอนเทียนโพเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นบิ๊กบอสสอศศิวัฒน์นะครับหรือบิ๊กบอสสิทธิเอราวัณระนองมวยไทยสอทอเหี่ยวบางแสน ตัวเดียวกันครับนักชกวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านบิ๊กบอสครับมีแพ้น็อกที่สองให้กับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินที่ช่องเจ็ด จากนั้นมาชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนที่อ้อมน้อยและก็หลังสุดนี่มาแพ้คะแนนให้กับวุฒิเดชสอเด็ดดำรงนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับไฟล่าสุดของบิ๊กบอสเนี่ยที่เจอกับวุฒิเดชเนี่ยโอ้โหสี่ยกเนี่ยดูเบียดกันเอียดอาร์เลยครับดูว่าจะเหลื่อมๆด้วยแต่พอ หมดอันเสียครับโดนหมัดมาพร้อมกับเสียงระฆังครับโอ้โหแล้วก็ ขึ้นอันห้าก็พลิกแพ้ให้กับคู่ชกไปนะครับสำหรับเจ้าบิ๊กบอส คู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับ พายพยัคฆ์เป็นประเภทมวยกล้าเตะกล้าต่อยกล้าแลกกล้าชนนะครับรายนี้เตะนำต่อยตามเขาในดูแข็งแกร่งวงนอกวงในพลายพยัคฆ์สู้ทุกลูกอาวุธมวยดูดีนะครับพลายพยัคฆ์แล้วก็มีหมัดมีศอกที่เปลี่ยนเกมได้ตลอดแต่ผลงานฟอร์มหลังดูสะดุดครับดูว่าความมั่นใจแล้วก็การตัดสินใจนี่ดูจะ drop ๆลงไปนะครับพลายพยัคฆ์ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองต่อไปนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ทตประพันธ์รายที่จังหวัดจันทบุรี ส่วนผู้ชกทางด้านบิ๊กบอส และนี่เป็นมวยรูปร่างดีครับเปิดเกมเดินชนนะครับเดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงเจ็บลูกบูลูกสู้บิ๊กบอสนี่ดูดีครับแต่ว่ารายนี้ไม่ชอบของหนักของแรงบิ๊กบอสโดนหนักโดนแรงนี่มีวูบวาบมีโครงเครงนะครับไฟนี้ก็ต้อง บล็อกหมัดบล็อกศอกแล้วก็ต้องป้องกันตัวให้ดีๆนะครับเจ้าบิ๊กบอสรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่ ซิดเอราวันนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าบิ๊กบอสจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าเล็กน้อยคู่รองของรายการครับคู่นี้ประเภทการแรกการชนด้วยกันทั้งคู่เมื่อเป็นเรื่องกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าบิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอสนี่เป็นประเภทห้ายกครับยิ่งโดนยิ่งเดินเข่าในของบิ๊กบอสนี่จับล็อกรัดเหนียวและวงในของบิ๊กบอสแกขยันยกขยันเสียบนะครับไฟนี้ไม่พลาดโดนอาวุธลับล่วงหล่นเนี่ยมองว่าโดนต่อโดนยืดเยื้อและยาวไปปลายนี้ดูจะมั่นคงกว่านะครับคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการออกชอบที่บิ๊กบอสสสศิวัฒน์หรือสิทธิเอราวัณมองว่าจะชนะพรายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าเฟสกันก่อนครับเฟสเอราวัณนักชกวัย ยี่สิบแปด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรมวยจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับผลงานฟอร์มหลังของเฟสนะครับมีชนะน็อกที่หนึ่งครับตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่นะครับจากนั้นมาชนะน็อกที่หนึ่งยางดำจิตเมืองนนท์แล้วก็หลังสุดมาแพ้น็อกที่สองให้กับพยัคฆ์สุรินทร์ เจ บี Power เมื่อเดือนมิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเฟสส่วนใหญ่ก็จะไปชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการ วันลุมพินีนะครับไฟนี้ก็กลับมาชกห้ายกอีกครั้งส่วนผู้ชกทางด้าน ดาบดำปตททวีนะครับรายนี้ก็นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับมวยจากเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรูปร่างช่วงชกดาบดำนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับผลงานฟอร์มหลังของดาบดำมีชนะคะแนนลุงเพชรเพชรเจริญนะครับที่ช่องเจ็ด จากนั้นก็โดนจับแพ้แตกยกสองนะครับชกกับแสนวริศเบนซ์พระรามสองที่ช่องเจ็ดนะครับไฟนั้นแข้งแตกนะครับและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนลุ่งเรืองเล็กเชียนมวยไทยครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของดาบดำก็จะชกอยู่ในรูปแบบห้ายกตลอดนะครับความคุ้นชินนี่ดูจะได้เปรียบนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับซ้ายกับขวานะครับมวยคนละทางนะครับมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเฟสเป็นประเภทเตะซ้ายจิ้มซ้ายหมัดอันตรายนะครับรายนี้ซ้ายทั้งแถบเฟสช่วงหลังนี่เคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบสามยกตลอดไฟนี้กลับมาห้ายกเนี่ยระบบหายใจการยืนระยะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันนะครับเฟสนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เอราวัณที่จังหวัดยะลาส่วนผู้ชกทางด้านดาบดำนะครับรายนี้เป็นมวยขวาไฟเตอร์เตะนำต่อยตามแล้วก็ขยันครับอาวุธมวยนี่ดูหนักแรงด้วยนะครับเจ้าดาบดำจังหวะเข้าทำนี่ก็ต้องระวังนะครับไม่ประมาทดาบดำก็ต้องยกการ์ดสูงๆรัดกุมให้ดีๆเพราะว่าคู่ชกเฟสเนี่ยเป็นมวยที่เก่าเกมแล้วก็มีลูกหนักแรงนะครับดาบดำนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คู่เอกนำรายการดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงช่วงเนี่ยดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีใกล้เคียงกันนะครับซ้ายกับขวาครับเก่าๆด้วยกันทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเฟสนะครับรุ่นพี่ครับรายนี้ซ้ายหนักแรงครับเฟสนี่แกเตะขาต่อยหมัดเลยครับจิ้มหน้าจิ้มท้องล้วงลำตัวนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่เฟสแกรัวเป็นชุดเลยครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยดูว่าเฟสนี่จะคิดไวทำไวกว่าแล้วก็จังหวะการออกอาวุธเนี่ยดูว่าจะแม่นยำกว่านะครับช่วงหลังไปชกรายการวันครับหมัดของเฟสนี่ต่อยได้แม่นแล้วก็ต่อยได้คมนะครับเควกนำรายการครับออกชอบที่เจ้าเฟสเอราวันมองว่าชนะดาบดำปตททองทวีนะครับเดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบที่สิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูลนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มดีนะครับเมืองกรุงภูทรนี่ชนะตลอดสภาพร่างกายแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยดูจะดีกว่าครับมองว่าชนะเจ้าแสงศักดาแสงทองค้าแก๊สนะครับส่วนคู่ที่สองนี่ออกชอบที่เจ้าเอาผลาดรถสวยจัดเจดครับเคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนดูห้าเก๋าเกมครับนอกได้ในดีครับมีลุกมีรับมีทั้ง นอกแล้วก็มีทั้งในครับเดินได้ถอยเป็นครับรายนี้มองว่าชนะเจ้าซูบอสกระเป๋าริงกี้แล้วก็คู่รองของรายการออกชอบที่เจ้าบิ๊กบอสสอศศิวัฒน์หรือสิทธิเอราวัณนะครับประเภทเข่าในเหนียวหนึบปอดใหญ่ไปแรงบุกบูสู้ดีแล้วก็ที่สำคัญครับมีฮึดตลอดมองว่าชนะเจ้าพรายพยัคฆ์ทอตอพระพนารายนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการครับออกชอบที่เจ้าเฟสเอราวัณนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธแรงครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่ก็มารัวเป็นชุดครับแล้วก็ดูว่าจะคิดไวทำไวกว่า มองว่าชนะเจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ